อ่ะก็สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาเจอกับลุงที่ช่องแก๊งลุงพาปั่นเหมือนเดิมวันนี้เราจะกลับมาซื้อ ฟรีเกมเกมนี้แบบถูกอาจจะไม่ใช่บาทเดียวนะ อ่าเนี่ยเนี่ยพัฒนาขึ้นหน่อยเป็นสองบาท ร้อยห้าสิบลุงว่าหลายคนมีตังพอที่จะซื้อนะ มีตังพอที่จะแบบเข้ามาเสี่ยงเหมือนซื้อหวยอารมณ์ประมาณนั้นน่าน่าจะน่าจะมีอ่ะไปลองดู ลองดูกันนะทุกคนเรากลับมาซื้อถูกอีกครั้งใครแล้วซื้อแพงคือเจ๊งบ้งเลยนะ โอเคมาซื้อถูกมาแล้วหนึ่ง ถ้าคาวบอยมาแถวแรกบันเทิงโอเคไม่เท่าไหร่ มันมันจะเกิดขึ้นเร็วอีกแล้วเหรอ อ่าโอเค ไม่ไหลเลยว่ะ ไม่ไหลอย่างนี้สัญญาณไม่ค่อยดี อุ้ยตัว A อื้อหือ Y สองแถว Y สองแถวปืนจ่ายต่อมี Y แถวสาม แล้วไม่ไหลโอ้แต่บิ๊กวินนะ เอาละเกือบถึงเป้าหมายแล้วทุกคน ห้าสิบเอ็ด ปึ๊บปึ๊บ ไม่ว่าวจนหมดหรอกลุงว่านะน่าจะมีจ่ายบ้าง โอเคจ่ายกับตัว A แล้วโอ้โหมันมันจ่ายบ้างจริงๆ โอ้ตัว A กับ ขวด ไม่ไหลเลยอะขอไหลสักทีนึง ไม่จ่ายแล้วโอ้โห แต่ก็ไม่เจ๊งนะ ไม่เจ๊งปะวะหรือเจ๊งอ๋อเจ๊งไอ้เวน แต่เจ๊งไม่เยอะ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 ดังนั้นเกมนี้ก็ยังซื้อถูกก็ยังยังดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว อยากจะกดซื้ออีกสักรอบแต่กลัวคลิปมันยาวเกินไปนะก็เอาเป็นว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดซับกันไว้ด้วยขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกครั้งด้วยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยใครสนใจก็สามารถกดเข้ามาเล่นเกมกันได้เลยครับเล่นเกมมีสตินะครับทุกคนวันนี้ลุงไปแล้วเจอกันนะจ๊ะ